วันนี้เรามาคุยกันเรื่องกรด ซิลิคอนกันนะครับ วันนี้ผมก็ได้เอา กรดซิลิคอนมาผสมใส่ในต้นไม้ก็ไม่ต้องผสมนะครับเป็นการโรยลงไปเลย ไม่ต้องไปโรยอะไรมากไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องการเจริญเติบโตของพืชนะครับโตไม่ดี การเจริญเติบโตไม่ดี มีแมลงเข้าทำลายนะครับ ไม่สวยงามไม่งามนะครับต้นไม้ก็แนะนำนะครับแนะนำ กรดซิลิคอนนะครับ หรือบางคนก็ซิลิก้าอะไรพวกนี้นะครับที่เขาพูดกันผมก็ คิดว่าบางทีก็เรียกกันไปต่างๆนานานะครับแต่ว่าโดยจริงแล้วหรือในความที่ผมศึกษามา ซิลิคอนก็คือแร่ธาตุแร่หนึ่งนะครับ ที่ทำให้ พืชสามารถดูดเข้าไปแล้วไปอยู่ที่ใบ ทำให้ใบมีความแข็งแรงนะครับไม่บอบบาง แมลงหรือโรคอะไรที่เข้าทำลาย ก็จะสามารถทำลายได้ยากเขาจะไปตกผลึกเป็นเกล็ดนะครับเป็น เรียกว่าอะไรเป็นวัตถุหรือเป็นเกล็ดอะไรอยู่ที่ใบของพืชนะครับทำให้พืชสามารถที่จะต่อสู้ต้านทานกับโรค แล้วก็ต่อสู้ต้านทานกับการกินการจัดกัดเจาะการกินของแมลงได้นะครับ แล้วก็ปรับสภาพดินให้ดีนะครับให้ร่วนซุยเหมาะสำหรับพืชให้พืช รากสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับผมก็เลยนำมาทดลองใช้ในสวนมะนาว นะครับ ซึ่ง มะนาวนี่ถ้ารากเขาเดินนะครับ มีน้ำขังมากก็จะมีเชื้อโรคนะครับเขาก็จะบอบบางเพราะนั้นเราใส่ไปเพื่อเป็นการพรวนให้ดินมันร่วนให้มัน กรดซิลิคอนเข้าไป ผสมกับเนื้อดินทำให้ดินมีความร่วนซุย แล้วก็มีแร่ธาตุอาหารนะครับ ทำให้เขารากเขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็เมื่อเขาดูดซึมเข้าไปในต้นเขาเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ใบพอไปอยู่ที่ใบเขาก็จะป้องกันพวก แมลงศัตรูพืชนะครับแล้วก็สัตว์ประเภทที่มา กัดเจาะนะครับตามใบ แล้วก็เชื้อโรคต่างๆที่จะมาขึ้นที่ใบนะครับเขาก็จะช่วยบำรุง ป้องกันรวมทั้งบำรุงทั้งป้องกันนะครับ ให้เราได้นะครับ อันนี้คือความสามารถของกรดซิลิคอนครับหาซื้อยากนะครับหาซื้อตามร้านแถวบ้านเนี่ยหาไม่ได้ นะครับผมต้องสั่งทางเน็ตอย่างเดียวเลย ก็เลย นำมาใช้เพื่อให้มัน ต้นไม้ผมเริ่มเติบโตอันนี้ส่วนมากเราจะมีมะนาวนะครับมะนาวมี3สายพันธุ์ แก้วแป้นสุภเสริฐมี แป้นพิจิตรแป้นพิจิตรตัวใหม่นะครับแป้นพิจิตร2แล้วก็มะนาวพวงบ้านแพ้ว3,000ที่เราปลูกไว้ แล้วก็จะมีส้มเขียวหวานนี่ส้มเขียวหวาน ส้มแมนดารินนะครับ เดโกปอง นะครับ มีมะกรูด นะครับ ตรงนี้เราว่าต้องใช้หมดเลยพวกบรรดาส้มทั้งหลายเนี่ย ส้มมะนาวตระกูลส้มเนี่ย พวกนี้เขาจะมีความข้อเสียก็คือ แมลงชอบกินใบนะครับ ใบเขาจะถูกกัดเจาะกินเนี่ยมีแมลงเข้ามาแอบอาศัยอยู่ นะ เราก็จะต้องใส่ให้เขาหน่อยเพื่อบำรุงเขา ใครที่สนใจก็ลองหาซื้อเอานะครับ มะนาว พวกพืชตระกูลส้มควรต้องใช้นะครับ กรดซิลิคอนนะครับสามารถช่วยป้องกันแมลงป้องกันโรค ป้องกันเชื้อที่อยู่ในดินนะครับทำให้ต้นพืชมีภูมิคุ้มกัน ก็แบ่งปันความรู้กันครับใครสนใจก็ไปหาซื้อเอานะครับ สวัสดีครับ